ค่ะก็ประเด็นที่สำคัญนะคะก็อย่างที่คุณนายนะคะที่พูดมาก็คือเรื่องตัวเฟดนั่นแหละเรื่องการลดดอกเบี้ยก็ค่อนข้าง make sure นะคะหลังจากที่ตัวเลขเงินเฟ้อเดือนสิงหาคมออกมานะคะก็ค่อนข้าง in line กับตลาดทำให้ในเรื่องของตัวดอกเบี้ยที่จะประชุมกลางสัปดาห์นี้ก็น่าจะมีมติประเดิมเป็นแมตช์แรกในการลดดอกเบี้ยในปีนี้นะคะแต่สิ่งที่ตลาดจะต้องจับตาดูแล้วกันนะคะหรือว่าให้ความสำคัญเนี่ยนอกจากการจะลดดอกเบี้ยครั้งแรกแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของถ้อยแถลงของตัวคุณพาเวลนะคะว่าจะมีโอวาท
อืม
ออกมาเป็นลักษณะแบบไหนนะคะว่าจะลดแล้วจะลดต่อหรือลดต่อเนื่องหรือจะเว้นช่วงอันนี้น่าจะเป็นสิ่งสำคัญนะคะที่ตลาดน่าจะให้ความสำคัญว่าจะมีความ hawk เพิ่มขึ้นมากไหมหรือจะมีแนวโน้มเป็นยังไงเพราะว่ารอบนี้เป็นรอบที่มีการแสดง
อืม
dot plot ด้วยนะคะในเรื่องของทิศทางดอกเบี้ยแล้วก็มีในเรื่องของ projection ในเรื่องของตัวคาดการณ์ว่าแนวโน้มเศรษฐกิจเนี่ยจะถูก revise down มากน้อยขนาดไหนซึ่งต้องยอมรับนะคะว่าถ้าออกมาในทิศทางที่ค่อนข้าง hawk ก็อาจจะมีการ sell on fact เกิดขึ้นบ้างในช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะตึงตัวนะคะ upside ค่อนข้างจำกัดแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะคะว่าตลาดหุ้นเนี่ยขึ้นได้จากปัจจัยบวกเฉพาะตัวค่อนข้างเยอะนะคะจนทำให้ตัวกองทุนนะคะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เราแนะนำกันไปก่อนหน้านี้นะคะอย่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราแนะนำตัวกองทุนตลาดหุ้นเกิดใหม่นะคะก็คือ
อืม
K S E M Q นะคะซึ่งในหนึ่งวีคที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมาเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่านะคะแนะนำไปวีคเดียวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะคะก็หลักๆเลยเนี่ยก็มาจากในเรื่องของตัวเม็ดเงินฟันโฟนะคะที่ไหลเข้ามาในตลาดภูมิภาคเอเชียเหนือนะคะอย่างพวกไต้หวันนะคะหรือเกาหลีใต้เนี่ยก็ทำให้ตัวพวก ที เอส เอ็ม ซี นะคะหรือว่า เอส เค Hynix ที่เป็นหุ้นที่อยู่ในกองทุนนี้นะคะก็ปรับตัวบวกขึ้นมาได้ค่อนข้างดี
อ่า
ทำให้เรายังคงแนะนำนะคะก็แนะนำทยอยซื้อสะสมต่อสำหรับตัวกองทุนตลาดเกิดใหม่อย่าง K S E M Q ค่ะ